สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่คือ Stationary Love รายการของคนรักเครื่องเขียนค่ะ สวัสดีค่ะ เบสนะคะ Stationary Love วันนี้เรามีเครื่องเขียนมานำเสนอค่ะ นี่ นี่เลยค่ะ Coloring Brush Pen นะคะ ของ Sakura รุ่น Koi ค่ะ เป็นปากกาพู่กันที่สามารถวาดภาพสีน้ำได้โดยไม่ต้องใช้น้ำเลยค่ะ วันนี้นะคะ มีแขกรับเชิญมาด้วยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ สวัสดีครับ ผมชื่อยูนะครับ ก็ก็ยูก็คือยูคนนี้ <laughs> ไม่มีตำแหน่งอะไรอ่ะไม่รู้อะไร
ในระหว่างที่อธิบายไปว่าอยู่คืออะไรเราก็จะหยิบของ
อ่า หยิบให้หยิบให้ อันนี้ก็คือปากกา sakura
ใช่
ปากกา sakura เมื่อกี้บอกว่าใช้ในการวาดโดยไม่ต้องใช้น้ำ
นี่นี่นี่ เขาเขียนไว้ว่าเป็น water base ฉะนั้นอันนี้มันก็คือเป็นสีน้ำดีๆนี่เอง
ครับ
เพราะว่า
อ๋อ นี่คือสีน้ำ
เวลาสีน้ำเราก็ต้องเป็น water base อ่า
อ๋อ ต้องวาดอะไรวันนี้จะเราจะมาวาดอะไรครับคุณเบสครับ
ว่าเราแต่ว่าเราเราเราอยากลองให้ดูก่อนใช่ไหมว่าแบบ เฮ้ยสีมันแบบ
อืม
มีความแบบ
นี่
นวลเนียนน่ะ อืมมันสามารถลงให้เนียนเป็น
อืม
เป็นผืนเดียวกันได้ง่าย
คือข้อดีคือมันเนียนเป็นผืนเดียวกัน
ใช่แล้วก็เราไม่ต้องมานั่งแบบว่าเติมน้ำมาเอาพู่กันมาคนคนสีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่ นี่ โอเค
ใช้ง่ายพกไปได้ทุกที่ใช่
ส่วนวันนี้เรามาวาดอะไรที่มันฮิตฮิตกันหน่อยดีกว่า
ถูกต้อง
นี่ ถูกต้อง
แล้วฮิปสเตอร์เขาต้องอะไร เลี้ยงแมวอะ
เลี้ยงแมว ยุคนี้คนต้องเลี้ยงแมว
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลย
แต่เราไม่เลี้ยงแมว
ผมจะมาวาดแมวให้คุณผู้ชมดูครับ
เราเราจะวาดแมวแทน
แมวนี่ช่วงนี้แมวกำลังเทรนด์กำลังกระแสกำลังมา
ใช่
ทูนหัวของบ่าว
ใครๆเขาเป็นทาสแมวทางนั้น อ่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาวาดเสือโคร่งโดยใช้
ครับ ปากกา
ปากกาโค
คุย
อิต้อง <laughs> ไม่กล้าพูดเร็วๆว่าโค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 
คุย คุย
อิค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องใช้ดินสอ
เราต้องร่างรูปก่อนค่ะ
ร่างรูปก่อน
อ่ะ
อ่า เรียบร้อยแล้ว
อันนี้
อ่าอันนี้เป็นภาพร่างของเบส นี่ เจ้าเสือโคร่งของเราก็จะขึ้นมาเป็นโครงร่างนะครับ ส่วนนี้เป็นเสือโคร่งของผมครับ ก็จะมีโครงร่างแล้ว ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับคุณเบส
จริงๆเนี่ย ถนัดลงสีเลย
ลงสีเลย
ใช่เราลงไปที่ลายเลยเพราะว่าตัวเขาเป็นสีขาว
ครับ
วิธีการลงสีนะคะอันนี้เราต้องลงเร็วนิดนึง
อืม ครับ
เพราะว่าเนื่องจากคุณสมบัติเป็นน้ำเนี่ย พอมันซึมลงกระดาษแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดรอยด่าง
ครับ
สีพวกนี้ต้องต้องการความรวดเร็วนิดนึงในการลงสี
โอเค นี่ก็ลงสีที่ใบหูไปให้เรียบร้อย อ๋อหอเป็นยังไงบ้างครับคุณเบส
เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วอ่ะไหนชมผลงานหน่อยสิ
เรียบร้อยแล้ว แน่
เห็น นี่ฮะนี่ก็คือเสือโคร่ง
นี่ ใช่โครงของเราเสร็จแล้ว
เสือโคร่ง นี่เป็นยังไงบ้าง
มันยังไงบ้างก็เป็นแมว
ก็น่ารักอันนี้ก็คืองานแต่จริงๆผมดูแล้วเฉยๆธรรมดา
<laughs> ขอ ขอขอดูหน่อย
ผมว่า
ขอดู
ดูของผมดีกว่า เสือโคร่ง ผมชอบมากเลยปากกา koi เนี่ยเวลาใช้เนี่ย
อืมชอบชอบตรงไหนคะ
คือเวลาเราใช้เนี่ยเรารู้สึกเหมือนใช้พู่กันคล้ายๆกับเวลาที่เราทำงานศิลปะแล้วเราใช้ผ่านลงไปบนผืนผ้าเนี่ยผ้าใบแห่งความอ๋อนี่กระดาษเหรอเออเออนั่นแหละแต่จริงๆโอเคใช้ดีครับใช้ง่ายดีสำหรับคนที่ไม่เก่งศิลปะมากๆผมรู้สึกว่าใช้แล้วมันก็สบายๆสะดวกดีครับ
อ่านี่กระดาษ อืม อ่า เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันไม่ต้องผสมสี
เริ่มต้น จบแล้วไหมอันนี้
จบแล้วโอเค
หมดแล้วสำหรับ Stationery Love Subscribe b2s Life tv นะครับมุมซ้ายบนข้างนี้นะแล้วก็ถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์อะไรกันก็ได้เผื่อจะปรับปรุง
ตรงนี้ อืม หรือถ้าอยากให้เรา รีวิวเครื่องเขียนอะไรก็คอมเมนต์บอกเราข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
อืม ใช่วันนี้ไปแล้ว
อืมวันนี้ไปก่อนนะคะ
บายบายสวัสดีเจอกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย